สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้สิลงไปสรงพระกับอีแม่พี่น้อง เฮ็ดน้ำอบน้ำหอมแล้วเลยพี่น้อง
เฮ็ดน้ำขี้มิ้นน้ำอบน้ำหอมแล้วแล้วลงไปสรงพระอยู่วัดเฮา กับบางเทื่อก็สิได้ไปพระลานนำเนาะ
แม่น
มื้อนี้หยุดก่อนมื้อนี้ให้กินสองมื้อแล้วกิน <laughs> เมื่อย มื้อนี้ไปล้างฮดไปส่งก่อน หักลูกเพิ่นก็ฮดหลายมื้อแล้วสองมื้อไปฮด มื้อนี้ก็แม่และพาลงมื้อนี้
สิไปเป็นหมู่อีแม่
มื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายแน่เนาะ
แม่นเลย
ไปเด้อพี่น้องไปฮดพระนำกันเด้อสรงพระนำกันเด้อ
ไปเด้อพี่น้องไปหดนำกันเด้ อ วัดเด้อเด้อพี่น้อง <laughs> วัดบ้านโพไซบ้านน้องคอนสวรรค์เนี่ยพี่น้อง
เข้าเลย วัดไซสมบูรณ์ บ้านโพไซ
<laughs> ว่าจะยังก่อน มื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายคนก็บ่อยากหลายพี่น้อง
แล้วเลย บ่ได้ส่งวัด บ่เจ้าได้ก็สิไป เออไปวัดกูต้นพุ่นวัดพุ่น เออ ให้เลยเด้ โอ้ย โอ้ยคนคนเฒ่ากันเนาะผู้หนึ่งเนาะ
มาสรงถาดปู่พี่น้อง พ่อเฒ่าใหญ่แม่นบ่แม่
แม่น
อีแม่เพิ่นมาสรงพระพี่น้อง
อ่ามาเด้อลูกหลานเด้อมาใส่บาตรผูกแขน แล้วก็เฮ็ดบุญกฐินเนาะ ร่วมนำยาปู่เนาะ ผู้ใดได้สร้างบุญกฐินนั่น เออ แต่ว่าจากโลกนี้ไปสู่โลกหน้าก็สิได้ขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าเป็นนางเทวบุตรเทวดาได้เพิ่นว่าได้เนาะ สิเป็นนางฟ้าเทวดาเป็นคนสวยคนรวยคนงามเนาะ
<laughs> มันตบหัว
ลุกหนีจากโลกสวรรค์ลงมาโลกมนุษย์ได้ทำบุญไว้ในพระพุทธศาสนานี่ตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้
พูดไหมล่ะเจ้า น้องคอนสวรรค์ก็สรงพระเด้อพี่น้อง
ส่วนถ้าไว้บุญใดก็สิได้ไปเสวยสุขผลบุญของทานของเฮา
ก็ได้ยินเสียงรบกวนเด้อเพราะว่าสงกรานต์เพิ่นเปิดเพลงเด้ คนมาสรงพระสรงเจ้าก็หลายเด้
เอออยู่ในสวรรค์ชั้นฟ้าก็ดี อยู่ในโลกมนุษย์ก็ดี คนเงาติดตามไปทุกภพทุกชาติผลบุญขเฮาหัน
บ้านโพไซ อย่าเล่น
เออเกิดชาติใดไปทางใดก็มันสิเป็นเงาติดตามเฮาไป
อยู่วัดกระมวลคือกันได้พี่น้องเอ้ยเปิดเพลงเบิดมือได้
บ่ได้เล็บได้ลับเออสิไปกุ้มไปเข้าไปเบิ่งไปแย่งเฮา
อย่าอ้อม
ทำบุญกุศลที่เฮาสร้างไว้
ไป
เด้อมาส่งผ่านเอากันเด้อพี่น้อง
ตามได้ได้คิดไปร่ำรวย
แม่มาหด
ไปเป็นเศรษฐีกระดูกที่เออสิได้เป็นคนสวยคนรวยคนงาม
วันเกิดพี่น้อง
เออ ใครบ่อยากเป็นคนสวยคนรวยคนงามเนาะ บ่มีดอกคันอยากเป็นคนสวยคนรวยคนงามนะครับ มาเด้อมาสร้างบุญกฐินร่วมกันในปีนี้เออ เออ เดือนสิบสองเพ็ญปีสิมานี่แหละ บุญกฐินเฮาเนาะเออเดือนสิบสองเพ็ญปีสิมานี่ อาสิได้ตั้งออกในสิบสี่ค่ำ
เขาก็มาหดพระวันเกิดเด้อพี่น้อง พระวันเกิด หดเบิดทุกพระเลยลูก หดเพิ่นเบิด จะได้ก็สิไปผูกแขน ล้างตีน ขอบุญขอบคุณนำยาเพิ่น หดบักอ้าย <laughs> เบิดน้ำเลยบ่ <laughs> แล้วเลยเด้เนาะ แล้วบ่ แล้วเลยพี่น้องเอ้ย การยังสิไปหลายวัดได้พี่น้องมื้อนี้ ไปเด้อไปส่งพระนำกันเด้อ เอฟ ซี หมดทุกคน ไปหายาพ่อก็ลูกไปขอบุญขอคุณนำเพิ่นล้างตีนนำเพิ่น อืม คอนก็ไปนบกราบยาพ่อขอบุญขอคุณนำเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ย ขอบุญขอคุณนำเพิ่นให้เพิ่นอโหสิกรรมผิดพลาดอะไรกะ ขอบุญขอคุณให้มีแต่โชคแต่ลาภอายุมั่นขวัญยืนเด้อ <laughs> ยาพ่อวัดเฮานี่ก็ หลายพรรษาแล้วเด้เนาะ แล้วก็แม่ออกโอ้ เฮ็ดไผ่ผูกแขนเฮ็ดหยังหลายอันหลายอย่างเลยพี่น้อง <laughs> แล้วตัวนี้ก็สิไปพระลานพู้นแหละ บ่ ก็ มีเสียงเพลงเสียงหยังก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง
อ่าเนาะ บ้านเฮาเมืองเฮาเนาะ มื้อนี้ก็สิถือว่า
ยาพ่อยาพ่อใหญ่วัดโพไซเลยได้พี่น้อง
เอ่อ สามคำสี่คำห้าคำเนาะ
ยาพ่อใหญ่วัดเพิ่นโพไซเลย
เออมื้อนี้ก็ห้าคำ
เพิ่นเป็นผู้กำเบิดแหละอยู่นี่
ก็บุญปีใหม่เฮานี่แหละเนาะเฮ็ดตามฮีตตามคอง
วัดนี่ก็เป็นวัดใหญ่เด้อพี่น้อง
แต่ว่า ยะปู่อันมี ต้นกฐินต้นหนึ่งเด้อลูกเด้อ
มีต้นกฐินนำเด้อพี่น้องเอ้ยไผมาก็
อ่าต้นกฐินต้นนี้ก็สิได้ทอดในเดือนสิบสองเพ็ง
ไผอยากมาทำบุญทำหยังก็มาทำได้เด้อ
ที่ทอดเดือนสิบสองเพ็งเนาะ
มีกฐิน
ตามเฒ่าแก่โบราณตาม คำสั่งสอนของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เพิ่นก็บอกว่าเศรษฐีเป็นผู้เฮ็ดบุญกฐินเนาะ คันผู้ใดอยากเป็นคนสวย คนรวย
ก็มาทำบุญนำเพิ่น
เป็นคนสวยคนรวยคนมีเนาะ
อยากเป็นคนสวยคนรวยเพิ่น
เออ
มาทำบุญเฮ็ดบุญกฐินนำเด้อพี่น้องโดยโดยโดย
เป็นคนงามเนาะ คนสวยคนรวยคนมีเออ
โดยโดยโดย
ก็มาเฮ็ดบุญกฐิน
สาธุ เด้อพี่น้อง
ผู้ว่าบุญกฐินนี่เศรษฐีเป็นผู้เฮ็ด
ไป
เด้อพี่น้องกะสิกลับนะพี่น้องกับอีแม่ สิกลับเลยเด้อจ้าพี่น้อง <laughs> ส่งผักกันแหละแล้วก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้าฝากไอเด้อซ่องน้องคอนสวรรค์ เค สาม พี่น้องฝากไอเด้อจ้า
ได้ยินเสียงรบกวนโด่งดังก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อบุญเนาะก็มีเสียงดังแน่ยะพ่อยะก็ให้พรอึกกระทึกเด้อพี่น้องเอ้ยไปเด้อ
ลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้อง
ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง